เบิดนอนจมแล้วมานอนฟ้อนพี่น้องยายเขียวเริ่มเป็นบ้าแล้วพี่น้อง <laughs>
โอ้ ยฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย พวกนักเรียนเขาเจ้าอันอันนั้นเขาเจ้าแอบฟ้อนพี่น้องเอ้ยสะบุญบ้านเฮานี่แหละพุ่นน่ะ
เบิดนอนจ่มแล้วมาฟ้อนมานอนฟ้อน
อืม
จ่มบ่ได้หยังว่าซั่น <laughs> ไปไปเล่นนำหลาน
เว้าไว้แล้วนี่นะไก่ดำนะ
อืม
ยามไปค่ำเด้อพี่น้องเอ้ยนอนนิ่งๆนะ
นอนโลดบ่เป็นหยัง
เว้ากันอยู่เพราะว่าถ้าบ่หันไปนำนี่โอ้ยสิมีความสุขแท้ๆไปเลยนะไปกับแม่มันกับอีน้อยเพิ่นไปฮอดวงเดินบ้านเพราะว่าแล้วบ้านเพิ่นมานำแม่ใหญ่เขียวสิไปบุญบ้านเหินหินอีกโอ้ยและอันนี้แม่นอีหลีอย่าให้ไปเห็นเด้เนาะพี่น้องสาวสุยไปทำไมไปถ่ายให้เบิ่งกันซินะ
อืม อืม <laughs> แล่นบ่
อืมเล่นเป็นตาหืนตาซังก็เท่ากันพี่น้องเอ้ย
แล่นไปดง ๆ
อืมลงไปเพราะว่าเล่นสะบานอยากเตะบานเนาะอยากแกล้งบานหั้นเด้
อืม บ้านตรงผู้ใหญ่เขาเตะนะ
เสียง บานก็จะแกล้งเอากระป๋องอะเด้
เออ เออ ๆ
เพิ่นก็ได้ได้เพิ่นได้จักอันนะหำ
เขา
ว่า
ยิงปืน
เพิ่นยิงปืนเพิ่นได้สามอัน
มันได้สามอัน
โอ้ มันก็เก่งอยู่นะผู้ใหญ่ยังเฮ็ดบ่ได้
ได้เพิ่นยิงปืนนะ อืม
เขาได้สอง
โอ
เพิ่นได้ส้องลูกแนวใด
ยิงเอานะ
อืมเอาเงินให้สามพันยิงปืน
ไอโดไอโดได้หนึ่ง
ไหนดูได้นะ
ไอ้โด่บ่ส่ำน้อง <chuckles>
ฮะใครจะมีไอโด
ของไอโดให้ให้ซุมเฮายิงเลย
ใครจะมีไอโดไปนำบุญนโมเสียบักโดแล้วคันว่านะคันไปนำเสียบักโดเป็นผู้ควบคุมอาเตะไปนำอืม
ให้ไอ้โด่ไปนำ เจ้าบ่ได้นอนดอกเนาะ
อืมอืม
เจ้าสิมานอนพักผ่อน
บ่ได้นอนดอกเออฮ้อนลนฮ้อนลนอืม
อืม
ไปก่อนบ่าวห้าม
ยายน่ะเด้ซั้นน่ะ คือบ่ถามยายเงิงผู้สิมาจ้าวขายเป็ดขายไก่ให้เวียดก็เด้ ยายเงิงเอ้ย ลงมาเล่นตารางแหน่เด้อย่ามาเล่นนำ
โอ
ป๊าด้โธ่ยังบ่ทันได้กินข้าวอยู่
โอ้
รวยมาหานางเอกประจำช่องเราคือเก่าพี่น้อง หน้าเขียวปื้อปื้อ
อืม สบายดีพี่น้องอยู่ดีมีแรงทุกคนพี่น้อง อืมอยากนอนเนาะมันร้อนมันรนเฮ้ยเขาจะบ่อยากนอน
มาพักผ่อนก็บ่ได้พักซ้ำพี่น้องเอ้ย
รับเสือบไปหน่อยหนึ่ง
หลับติหะ
เออเสือบไปหน่อยหนึ่งนะ
บ่ บ่ฮอดสองสามนาทีซ้ำ
อืม <laughs> โงยลงบ่
เออ ฮอดบ่ฮอด
หยิบเสือบไปอยากรับแต่พอกองพอกองมากเพราะว่ามือตาก็บ่อยากขึ้น
จักเว้าหยังอะน่ะเออเว้า
จะอุ้มบ่แฮงอยากนอน
เว้าผู้เดียวอยู่อุ้มอุ้มอยู่อันนั้นนะ
<laughs> ออกกองมาแต่แผ่บุญอืม
อาเต้ไปโรงเรียนพี่น้อง
อืม
แม่เพิ่นถามเราว่าสิออกไปปากช่องสิให้ให้รับเอามาหามานำเราบ่ได้ไปจ้ะมันค่ำแล้ว
เห็นแม่มันไปแล้ว
เห็นหั้นแหละพู้ยายเงิงไปจ้าวเป็ดให้เวียดพี่น้องพู้เออ เวียดก็ติดหนี้แต่เหิงแล้วยังบ่ได้จ่ายหนี้ <laughs> ไปหาทวงเงินหนี้ไปทวงนำบ่าวกูบ่เดี๋ยวแม่จะไปทวงหนี้นำเขาเจ้า จะไปทวงหนี้นำเขาเจ้าติ
เออ
เจ้าว่าแนวใด
มาว่าคำอื่นนะเอาเงินมาสิเอาอยู่แล้วว่ะ
เออ
ว่าหนาไปสิ
หัวหน้าสิลงมา
อืมเขาเจ้าก็สิบ่มีเงินกินล่ะบ่
บ่ยังเงินสี่พันกีบ
โอ๊ย <laughs> ตาอีตนเขาเจ้า โอ๊ย เลาก็หัวบ่เลา มาเว้าไปไต่ตนแท้เงินสี่พันกีบ <laughs>
ตะกี้เขาไปแจ้งสื่อเรากูนะ เราไปเรามานะกูมาแล้วแม่กูมาแล้วแม่เราอะ
เบิกหัวก็เปิด
มันเลยมันสื่อคนกูกูมาแล้วแม่เพิ่นนะ
<laughs> เหลือเหลือเงินสี่พันกีบบ่ไปไต่ตนรสชาติแท้บัดนี้
ไปเลยแม่ประจำมา เอาอยู่ห่างเออบ่
ซื้อมาซื้อกูบ่กูมาแล้วแม่
อืมกูมาแล้วแม่เพิ่นนะ
แต่แล้วเราเว้าได้อีแม่ก็กูมาแล้วแม่ อีแม่เพราะว่าอ้าวคือว่ากูแท้ซื้อกู
เอาอีนึกเอาแหละก็ลงมามืออื่นจ่ายเงินนะหัวหน้าลงมามืออื่นน่ะ
อืมสื่อเรากู อืม
เออ
เท่าไรแหละ
ฮะ มากันเงินอะไรกันก็ไม่ใหญ่อยู่สองเส้นหากับอาอยู่บ่
<laughs> คันมันบ่ใหญ่ก็สิได้สองแสนหั้นแหละ
เขาถือแข้งอยู่
นี่ก็สองเส้นมากับอาอยู่ก่อนถ้าก็ว่าสองเส้นหา
โอ้ เอาเอาเราเงย
ตาม
ป้าไป
พี่น้องเอ้ย
ตามราคามัน
ขาย
อืมเขาเจ้าต่อก็ลดให้เขาเจ้านำ
มืออื่นก็เอาเงินพ่อแม่ของไก่ข่อยกับเขาเอาไปกินเขาจำมือแล้วผมมีเงินหา
<laughs>
ตัวขาจะตกไป
ตัวหนึ่งฮักเอาตัวหนึ่ง
ยายเงิงพี่น้องมาหาทวงเงินนำอันสร้างเฮ็ดเรือนแม่ยายเขียวเขาเจ้าก็บ่มีเงินคือกันสร้างหัวหน้าเขาเจ้าบ่ลง
ยังเงินสี่พันกีบเพิ่นนะ
อืมอืม
สี่พันกีบบ่ฮอดฮอดห้าบาทซ้ำพี่น้อง
ซื้อยาสูบก็บ่ได้
อ่า ไปเอาอันลงมาสิพาขายมืออื่นได้เงินเพิ่นว่ะ
อืม
เอาทั้งเงินแม่เพิ่นว่ะทั้งเป็ดจ่ายค่าเป็ดพร้อมเพิ่นว่ะ
<laughs> เลาก็หัวคือกันเลาก็ดิ <laughs> ไปแล้วแม่ย่าขึ้นไปจับลงมาจักหน่อยเขาเจ้าเฮ็ดกินนะเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดค่ำใด
กินแซ่บนะ มันเห็ดกินแซ่บป้าไปซี่มัน
เออมันเห็ดกินแต่เว้นได้
เขาเจ้าเฮ็ดแต่เว็นได้สี่โมงส่ำหนึ่งเขาเจ้าเฮ็ดสิสี่โมงแล้วนี่
มันเห็ดกินแซ่บแล้วน้องมันน้องมันละเอียด
อืม ถ้าเขาบอกปลาเด้อกะปีปลา
ขึ้นมาตะวัดเลยเลี้ยวเห็นผู้อย่าพ่น
โอ้
กะปีน่ะเป็นปลาแดกป้าเอ้ย
เหือกากล้างเลยพระฮด
เอ
อหลีบ่
เออ
อ
ก็จะใส่กะปีได้เห็นยังกันนะ
เออเออ
ต้องเอากะปีเวียดน่ะมันเป็นปลาแดกแซ่บเลยนะ
ผู้โต๊ะข้างเมื่อไหร่จะกี่คืนบ่คืน
อืม
เอาให้กิน
ว่าบ่ได้โหด
ข่อยหากับว่าโคตรไหนเรื่องใดนี่
โอ้ผู้แม่พ้นนะ แม่พ้นนั่นอยู่ใช่ เนี่ย
จักแล้วหัวอยู่ชายแดนชายดิน
อ่ะเป็นอะไรจะว่านี้แต่เพื่อนรับนั้นเฮาเลย เฮาไปลบหญ้า
บ่รู้ว่าลักหนีอีกแล้ว
ไปไปเปิดหมอลำเฮาก็ได้ยินอยู่หมอลำมาเลย หมอลำน่ะอ้อยอ้อยอยู่อันเป็ดเป็ดกับก้าพี่พี่เพิ่นน่ะ เมื่ออันอีซีกับบักอีผัดเรา บ่ได้อะไรวะอีแม่ อีกี้เจ้าเห็นบ่อีกี้ บ่แล้วมันไปใจบ่เห็นอีกี้ ข้านไปข้านมาลงตามจากข้อง ห้องคุดให้มันลงไห้หลุมเด้อัน
อืมอืม
มันก็ย่างไปย่างมานำคันหน้าน่ะไปเบิ่งโลมีแต่ห้อยไปต่อใด
อืม
บุญแต่มันบ่ไปลงน้องเฮาว่าอุ้ยเฮาว่า เอามาจะมามาดึงขี้ตมออกแต่ดัง
โอ้ยนางโอ้ย
<laughs> ขี้ตมดำๆมาล่างดึงออก
เจ้ากับอีแม่คือเป็นคือกันบ่คือกันแต่ขี้ซบทั้งหลุม บ่ ซบทั้งหลุมซะคือกันอยู่ หากปากอีแม่จะกว้างกว่าปากแม่เฒ่า <laughs> อันนี้ได้แม่เฒ่าซบเจ้าผัดทั้งสิจูมก็ลาวทั้งหลุมจูมใหญ่กว่าอีแม่ผัดแป๊ะๆดูออกมาผัดยาวๆพู้น <laughs>
โอ้ยมันก็บ่คือกันนะลูกคนเดียวแม่เดียวกันเนาะเบิ่งก็แน่แม่น
บ่คือหั้นแหละ อีแม่กับแม่ทาจะคือกันอยู่จักหน่อยหนึ่ง
อืม เบิ่งดูพี่น้องคือกันอยู่บ่พี่น้องไผงามพี่น้องเอื้อยกับน้องนี่เนาะถ้าแม่ใหญ่เขียวอันเฒ่าสำเอื้อยก็แฮ่งสิงามกว่า
อืม
อืม
นี้แหละแฮ่งสิงามกว่าเอื้อยได้คันเฒ่า
<laughs>
ยังแต่สองเอื้อยน้องนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
กว่านี้
เอื้อยผู้หนึ่งก็ตายแล้ววะอ้ายผู้หนึ่งก็ตายแล้ววะ
อืม อืม
เว้าหยอกเว้าใหญ่กันโพดรู้ว่าพี่น้องเอ้ย
อืม
ไผว่าแม่ใหญ่เขียวดราม่ามาแม่ใหญ่เขียวพี่บ้าก็เว้าไปโลดเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
แม่ใหญ่เขียวบ่ฮ้ายไผดอก
แม่เขียวบ้าอีหลีบ่
อืมบ้าอีหลี
เรื่อง เรื่องหมอลำโลเรื่องได้ยินข่าวแล้วบ่
บัดยามเฮ็ดคือบ้าก็บ้าคือเฮ็ด
ฮะ
จัก
คือบ้านี่นะ
จั่งใดจั่งว่าเว้ากันอยู่ อีพ่อ อีแม่เฒ่าบุ้มก็สิมาเว้านำอีพ่อหั้นแหล้วน่ะ
อืม
สิมาเว้ากันมันตกมันแตกสรุปว่าจั่งใด
แต่สิโทรบอกสาวแพนนะป้าเอ้ย
โอ
เออ
สิ้โทรบอกลูก
แล้วของเหตุวาดเลยแล้วสิท่านมากับบอกคำพุ
อืม อืม
มันยังบ่แน่ใจน่ะผู้หนึ่งเพิ่นว่าได้ผู้หนึ่งเพิ่นว่าบ่ได้ ผู้หนึ่งเพิ่นว่าเออผู้หนึ่งเพิ่นว่าบ่จักจักอิหยังอึกกระทึกซลวนอยู่
เดี๋ยวนี้นะ เออเอาพุ
หากลูกบอกเราว่าได้เราอ่ะ อืม
เออเราออกมาแล้ว
เราสิว่าคันมันลำบากลำบนหลายก็อย่าเอาซะ
เราบอกเราบอก
บ
สิเอาเฮ็ดห่ยัง
คันเอกภาพเบิดบ้านเลยกะได้
อื้อ
อืม
อือ
เฮาคำว่าพร้อมเพรียงกันน่ะได้
ของเงินนี่ห้าสิบพันกีบหนึ่ง
อืม
โอ้เพิ่นเก็บหันได้
อืมเออห้าสิบพันกีบเนาะก็ธรรมดาแหละ
เออ แม่น
เงินดำบ่ฮอดร้อยบาท
เรือน บ้านเราจักหลังคาเรือน
บ้านเฮาน่ะแปดสิบหลังคาเรือนบ้านใหญ่ได้ยินว่านะเฮาก็บ่จักดอกเฮาก็มันอยู่บ้านน้องแต้เนาะเราบ่จัก
เออ
บ้านบ้านนามุงน้อยอีกเนาะ ก็บ้านเดียวกันก็ได้เก็บอีกเนาะ
อืม
เออโอ้ยเฮือนห้าสิบพันก็พอเสียอยู่ดอก
อืม บ้านนี้มันบ่พอเขาเจ้าสิเอาเงินรวมมาเลยใส่
คันว่าอยากฟัง โอ้เพิ่น
เงินบุญหั้นแหละ
เออเพิ่นเอกภาพกันแน่นำบ่
เอกภาพกันเขาเจ้าว่า
เออ ฮัก
เฮ็ดเฮ็ดนำสร้างนำหั้นแหละจ้างหมอลำเรื่องนำเฮ็ดได้ใดอืม
แม่นแม่นให้ได้บุญเนาะ
อืม
อืมบุญ
แต่มันได้สิเป็นบุญคือว่าหั้นแหละ
อืม แม่นแล้ว บ่มีไผอยากเบิ่งคือว่าหั้นแหละ
อืม
เพิ่นอยากให้มันโด่งมันดังคือบ้านหมู่บ่ บ้านเราเงียบมาหลายปีแล้วเราก็สิมาครึกครื้นว่าลุงลุงมาจ้างให้ตอนน่ะ
อืม แม่น
เออ
แม่น
มาปีนี้ผัดมันเป็นงานบุญใหญ่เดะนี่เนาะ
บ่เคยจ้างลำหลอกลำเรื่องจักเทื่อ
อืม อืม
มีแต่หลวงลุงจ้างให้เท่าใดจั่งได้เป็นลำเรื่องปีกายนี่ก็ได้
เออปีละกาย
ญ้อนว่า
อือ
เนาะ
เงินเราบ่พอล่ะพี่น้อง
เงินเราบ่พอ บ้านอื่นน่ะหมู่เขาลำเรื่องลำแถวบ้านเจ้าบ่เคยเก็บลำเรื่องจักเทื่อ
บ้านเฮือนหินน่ะเขาเอกภาพกันเฮ้ย
แม่น
อืมๆ
บ้านขี้หูดเฮือนหินใต้เฮือนหินเหนือ
อืม
พู้น เฉพาะเขาเจ้าจั่งได้
บ้านดงตะลุงบ้านดง
เขาใส่นำกันน่ะได้
เออเขาเก็บผู้หนึ่งสี่สิบบาทนี่
ค่ะมันหลาย
เออ
คำบ้านได้เป็นบุญแหละเขาเก็บในขณะสี่ห้า
บ้าน
อือๆๆๆ
บ้านน่ะ
ก็พ่อพ่อเห็นเนาะแม่น
เออบาทนี่บ้านได้เป็นบุญแหละเก็บกัน
อืม
เขาเจ้าเอกภาพกันเนาะ
เออ
ภาพกัน
เว้าถูกต้อง
แม่ว่าคำบ่พ่อบ่ยังเล็กหน่อยก็เงินร่วมใส่เงินร่วมเขามาแปล
พอได้เบิ่งลำเรื่องเนาะ เออ
อืมนั่นแหล้วบุญบ้านเขาเจ้าก็จั่งใหญ่
มาม่วน
จั่งมีอิหยัง
อืม
เฮือนหนึ่งเฮือนหนึ่งสี่สิบบาทหนึ่งของบ้านนกตะลุงในบ้านเฮือนหินใต้
งันน่ะ
เก้าพันกีบเนาะ
เฮือนหิน เออ
ยี่สิบสี่พันกีบมันพออันนั้นแหละ
อืม อืม
มันหลายพันหลายบ้านเนาะใส่กัน
หลายบ้าน บ้านเฮาหักเขาเจ้าหักบ่ตั้งร่วมมิตรน้อย
อืมก็รวมกันก็พอแล้วเนาะ
เออร่วมกันน้องชิโน่หน้าของไผ่สีสว่าง
อืมพอได้พอได้มาลำเรื่องมาเบิ่งนำกันเนาะแม่น
เออ
เก็บช่วยกันเนาะ
บ้านเออบ้านใดแหละก็ก็
มีบุญบ้านใดก็เก็บใส่กัน
อืม
มาเก็บ
แม่นความใดแม่เฒ่า เฮ็ดแนวนั้นก็ดีได๋คันพ่อบ้านเพิ่นวางแผนใส่กัน
อืม ดีแล้วเออแม่น แม่น
เออ
เฮ็ดแนวนั้นดีได๋
แม่น
เออ
ดี
มันมัน
บ้านนาบอ
มันถือว่าเป็นช่วยเหลือบ้านเนาะ
อืม
ช่วยเหลือกันซึ่งกันและกัน
แม่นความอืม
บ่ถิ้มกันนี่นี่
ผู้ใดสิเบิ่งก็ไปเบิ่งเนาะลำเรื่อง
เออผู้ใดอยากเบิ่ง
เออ
ลำแถวกัน
ก็ไปเบิ่งเก็บใส่กัน
แม่น
บุญนครไผ่ก็เก็บในเขตนี่
เออ
แม่น
บัดนี้บุญนามุงก็เก็บ บุญนาบ่อก็เก็บ
นครไผก็เจ้าสิลำเรื่องนะเขาแม่
บุญหนองแต้ก็บุญอันนี้ก็เก็บเออ
เออน้องแต่
รถเด้
คันอยากได้
น้องแต่อยากเฮ็ดบุญก็เก็บ
แม่รจนาเด้
ก็เก็บ
น้อง
เพิ่
เออ
ชิโน่อยากเฮ็ดบุญก็เก็บ
นนครไผก็ได้
เก็บ ห่า มันได้เบิ่งนะ มันเป็นบุญใหญ่เด้อบัดนี้
แม่น
แม่นเนาะ
ใครกว่าสิแยกบ้านไผบ้านมัน
อืม แม่
แม่น
เว้าแล้วพอเฮ็
บ้านน้อยก็บ่
ทางใต้น่ะเขา
ดบัดนี้
ได้เนาะ
เขาเขาเอกภาพกันทางใต้ทาง
อือ
อ๋อ
ใต้น่ะ
พอเขาเจ้าจั่งได้ลำเรื่องเนาะ
เออเขาเขาเจ้าสามัคคีกัน
แม่น
อืม
เงินหนึ่งสี่สิบบาทหนึ่ง
มื้อแลงนี่ก็เฒ่าแก่นมาลำอยู่บ้านของอันพ่อสุริยาพ่ออันสุริยาเด้บุญบ้านลาวนะมื้อแลงนี่
อืม
อืม
แต่บ้านเราคือสิบ่ได้เอกดอกพี่น้อง
สุริยันน่ะพ่อสุริยัน
คัน ไทบ้านเพิ่นบ่เว้ากัน
จักกับกันว่าได้แหละก็มาแลงกับจังโทรบอก
อืมอืม
อืม มื้อแลงก็จั่งโทรบอก
ของเขากะล่ำบ้านเขา
อืม
แม่น
มันยากดอกของเขากะเว้ากันปัดปลายนี่นะ
อืม เอ้า พี่น้องเอ้ย ลาคลิปส่ำนี้แหละ
อืมสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องทุกคน